ตัวนี้นะ นี่คือเส้นพื้นฐานขาที่สองต่อไป
ขาที่สอง
เรามาดูนี่ข้างตะเข็บด้านข้าง เส้นพื้นฐานขาเส้นที่สามก็เริ่มจากสะโพกขึ้นด้านนี้เลยก็ได้นะครับ มันเริ่มได้จากสะโพกเนี่ยสะโพกไล่มาเลยนะครับ นี่คือพื้นฐานขาเส้นที่สาม ต่อไปเส้นพื้นฐานขาเส้นที่สี่นะครับ
ที่ หนึ่งที่สองที่สาม เส้นจับ
เส้นที่สี่เราจะขึ้นงี้ข้างใต้นี่เลยนะครับ
เออ
ลงข้างใต้นี้
ที่สี่ สี่อยู่กลางน่องไหมคะ ไม่ถึง
ใต้จุดนักบาทใต้จุดนักบาทเราก็ไล่มาเลยนะครับ
อ๋อใต้จุด แล้วก็
เดี๋ยวเราต้องทำเพราะว่า
มา
อันไหนเส้นที่สี่คะอาจารย์
จากตรง
ที่
เส้นที่สี่เราเริ่มใต้จุดนักบาท
ใต้จุดใต้จุด
ไปยันข้อเท้า แล้วเราก็จะคลายอย่างคลายอย่างนี้นะครับ
แม่พี่ถือให้มา
คลาย
ถึงสอง
คลายหลังเท้านี่เขาเรียกว่าเส้นกาลทารีนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จับที่งานแล้วเราก็เปิดประตูลมนะ ครับ
เส้นที่สี่แล้วนะเปิดประตูลม
เส้นที่สี่ อย่าไปเปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันงับมือขาด คมนะครับเนี่ยคม เส้นที่หนึ่งกาลทารีเส้นที่สองถ้าเป็นเท้าขวาก็เป็น มันเส้นอะไร ปิงคลาเอ้ย ท้าวาลี เส้นท้าวาลีนะครับ ก็คือ ตาอันนี้มันตาขวาอันนี้ตาซ้ายใช่ไหมครับ คนที่ ตาฝ้าฟาง แล้วก็มองไม่ค่อยชัด แล้วก็เดินไม่ค่อยไหว เส้นนี้จะตึงนะครับ
อ๋อ
อันนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายสิบปี ถ้าเราเคลียร์เส้นนี้ให้มันอ่อน การเดินก็ดีขึ้นสายตาก็สว่างขึ้นมัน
ตาก็ดี
อ๋อ
ช่วยนะครับ
ช่วยใช่ไหมคะอาจารย์
ช่วยในการทำให้ตาสว่างขึ้น
ช่วย
ถ้า
ให้
เห็นไหม
อ่า
คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเวลาขามันตึงเนี่ยเดินไม่ค่อยไหวสายตาก็ไม่ค่อยดีนี่แหละครับเส้นนี้แหละ
อันนี้เส้นที่สองค่ะ
นะครับ นะ